พวกนายอะ ทำไมพวกนายถึงมาอยู่ที่นี่ แล้วพวกแกทั้งคู่ถึงมาเป็นเพื่อนกันได้ ฉันก็ พอดีว่า ไม่ต้องมาพูดฉันรู้ว่าแกจะทรยศ เผ่าพันธุ์พวกเรา เดี๋ยวอะไรกันอะไรกัน ไปดูเถอะจ้า ตัวนี้หัวหน้าโคตรอึเลย เห็นด้วย โอ้ย ขอน้อยตัวน้อยๆนี่ฉันก็ช่วยอยู่เนี่ย นั่นเนี่ย โอ้ย ไม่เดี๋ยวมันหัวหน้าไฟมันตายตบไม่ยอมตายไม่จำตาย อย่าง มันเกิดขึ้นวะเนาะ ฉันก็ไม่รู้อะ เฮ้ยเดี๋ยวพวกเราเดินมาได้ไม่ถึง20 กว่าก้าวเจอตัวอีกเนี่ย โอ้โห ฉันขอนอนได้ไหมเนี่ยจะต้องลุก ว่าแต่สปอนเซอร์อะไรนายหิวไหม ยังไม่หิวอ่ะงั้นจะขอกินก่อนนะ ในที่สุดก็ เดินมาถึงที่สวรรค์สักที เดี๋ยวนี่พวกเราเจออะไรอีกวะเนาะ นี่ตัวที่ฉันเคยเจอเนี่ยวะ เดี๋ยวนายก็เจอเหรอ พวกเราไม่ให้ผ่านประตูเข้าสวรรค์หรอกใช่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  งั้นข้ามา ของเรา น่า จะดีวะ ตอนนั้น ฟังเรื่องแต่นอนนอนนอนไอ้ก็จะถูกยิงเลยมาแล้วช่วยได้ จะรอดให้ได้ กว่าจะขึ้นมาได้อย่างเหนื่อยสูงก็สูงด้วย เดี๋ยวก่อนนะนี่พวกเราเจอตัวเองไหมเนี่ย ทำไมมันนอนเนี่ย โอเคเพื่อน ได้เวลาเดินย่องย่องหน่อยอะ ฆ่ามังกรเลย โอ้ยอาวุธอะไรเนี่ย โอ้ย บ้าเลย น อือหือขนาดน้อยอยู่อาวุธนึงอันนั้นไม่ต้องเดินว่าไปงามของกัดไง เออ เออ เราจะได้ว่ะพวกมันโดนยิงกี่รอบ นี่พวกนายมาทำอะไรที่นี่ เดี๋ยวก่อนนะทั้ง แล้วนายเป็นใครเนี่ย ฉันมีชื่อว่าชังมิวฉันไม่รู้ชื่อแต่เอาเถอะ นั้นพวกนายรู้ไหมว่าเทพเจ้าพอโต้อยู่ไหนฉันไม่รู้ฉันก็ไม่รู้ นั้น ตามฉันมาเลยกัน โอ้ยนี่พวกเจอตัวอีกไหมเนี่ยไหนไหน ข้างหน้าแหกตาดูสิเอ้ายังไงวะ เออ สั่งเถอะ โอ้ยโอ้ย มันโดนเผาก่อนเลย เออ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เมื่อกี้ที่นาย ออนเดินมันกองยิงใส่ไงเดี๋ยวก่อนนะ ตัวเดินตามหลังเรามา ไป โอ้ตัวอะไรวะเนี่ย โอเค โอ้โห เอา โอ้โห ฆ่ามันเหรอ แก ทำให้พวกเราตกเงินหมดเลย โอ้ ยิงกัดนะลูกโอ้เดี๋ยวเพื่อน เราสู้ไหวเราจะสู้ไป โอ้ แรงใช้ได้เนี่ยโอ้ยเรา โอ้ยยุ่มน้องยุ่มน้องยุ่มน้อง เออ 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 กว่าจะฆ่าได้อะ ดูทั้งนี่เลือดลดเลย แล้วก็เลือดลดเหมือนกันแต่ลดนิดเดียว อะโธ่ นายกลับมาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ พวกนายกลับมาอีกแล้วใช่ไหม นั้นฉันก่อนเขาจะส่งลูกสมุนไปสู้ก่อน แล้วคนด่า ARBS ลมมากลมค่าเลย พวกแล้ว น้อง นายยังทำร้อนโลกนี้ ฉันโคเป็นเพื่อนกันตอนไหนวะฉันไม่รู้เดี๋ยวใจอยากฆ่าฉันเถอะขอโทษนะฉันโวย ขอหน้าเนี่ย โอ้โห โดนขนาดนี้ ตัวบุกเดียวปวดเยี่ยมหมดแล้วมัน แล้วคนไทย ARBS ลุ่มข้าว แก ก็จะฆ่าได้ โคตรเหนื่อย ทำไมทั้งพวกลูกน้องโง่ๆยังเอาไม่ได้เนี่ย แค่หัวหน้ารองสองตัวก็เอาชนะได้อะ โอเคช่างวะ เอาจิบหายแต่พวกต้องรู้ ยา โอ้โห ไม่ทันแรกเลย มาถึงกอยาตัวนี้เอาไว้อีกตัวนึงจังเลยต้องฆ่ามันโอ้โหน้ำไอ้พวกนี้โคตรแรงนี่กัดแรงเลย แกเป็นบาปมากเลยยังเนี่ย ไม่นะหัวหน้าตาย แกไอ้พวก เนี่ย แก
เพื่อนมีเงิน10 บาททำอะไรได้บ้างอะมีเงินแค่10 บาทก็สามารถ
ทำไมพวกแกถึงแพ้กับไอ้พวกไม่ได้ ถึงทำไม ก็แค่ไอ้สอง ไอ้พวกโง่ๆ ถึงทำไม่ได้แต่หัวหน้าครับมันโหดจริงๆนะครับแล้วเชื่อลองสู้ กับพวกผมเลยครับ ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่ากากฉันไม่รู้ฉันจะฆ่าพวกแกทั้งหมดเลยนะ ลอย ไอ้แก โอ้ยเนี่ยตัวเอื้อเดียวตายตอนเนี่ยลูกน้องเลยไม่รู้อ่ะนะ งั้น ว่าแต่ ทำไมฉันตายก่อนลูกน้องอีกไหมเนี่ย โอ้โหลูกน้องปักหาง โอ้แล้วขอยืนนิ่งแป๊บนึงนะโอ้ย นายยืนนิ่งไงต้องเป็นหน้าที่ฉันตลอดเลย นายชอบยืนนิ่งจัง เอ๊ะมันหนักมันหยับอะไรไปอะ ต้องเป็นหน้าที่ฉัน รอก่อนนะถ้าเกิดไปเมื่อไหร่จะ อัดแกแน่ นี่เจ้าสไปโนซอรัส เรียกอะไร ฉันก็เดินเล่นอยู่เนี่ย นายลองยาที่ฉันถือไว้ไอ้ที่มันห้อยๆอยู่เนี่ย นั่นเหรอฉันก็เดี๋ยวเกิดกับตัวฉันไงเนี่ย <laughs> ไปก่อนอะ โอ้ยสไปโนซอรัสนายเดินเล่นแล้วเป็นไงบ้าง อ้าวทำไมนายไม่ตอบวะสไปโนซอรัสทำไมนายไม่ตอบ โอ้แต่นายไปโกรธอะไรมาเนี่ย สไปโนซอรัส นายยังโอเคไหม สไปโนซอรัสตามฉันก่อน ฉันไม่ ข้าไม่อยู่ แกคือศัตรู เดี๋ยวแกเป็นบ้าเลยเนี่ยแกคือศัตรูเดี๋ยวสไปโนซอรัสแกเป็นบ้าอะไรแกคือศัตรูโอ้ย มันบ้าอะไร ไม่ต้องห่วงฉันมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนี่แกโดนแบบพวกโดนลิงเหรอใช่ แกจะฆ่าแกเลยเดี๋ยวเพื่อนรักฉันไม่อยากฆ่าแก แก ก็ได้วะ แต่ฉันก็ไม่ได้ตายนะฉันก็แค่แกล้งสลบเฉยๆ เลิกเป็นบ้าได้แล้ว